ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ญาณวัฒน์ เฮงวาณิชย์ ทีมทนายจาก AP Law นะครับ วันนี้นะครับเรามาพบกับคำถามที่ว่าถูกฟ้องคดีแพ่งทำอย่างไรดี วันนี้เรามีคำตอบครับ หลายคนนะครับอาจจะสงสัยนะครับว่าหากมีหมายศาลมาส่งที่บ้านของท่านนะครับ ต้องทำอย่างไร ควรไปศาลดีไหม หรือควรปรึกษาเพื่อนบ้าน หรือทนายความก่อนดี และจะไปด้วยตัวเอง หรือมอบอำนาจให้ทนายไปแทน คลิปนี้ห้ามพลาดครับ เมื่อได้รับหมายศาลนะครับ อย่างแรกที่ต้องทำก็คืออ่านหมายศาลนั้นก่อนครับ ว่าเป็นหมายคดีเกี่ยวกับอะไร ศาลไหน ใครเป็นผู้ฟ้อง และใครถูกฟ้องนะครับ โดยในหมายศาลนะครับจะปรากฏไว้อย่างชัดเจนว่าให้ไปศาลวันไหน ยื่นคำให้การอย่างไร และภายในวันที่เท่าไหร่ หลังจากตรวจสอบดูหมายศาลครบถ้วนแล้วนะครับ ให้อ่านคำฟ้องให้ละเอียดครับว่า มีการบรรยายฟ้องในมูลหนี้ใด เช่น กู้ยืมเงิน สัญญาเช่าซื้อ บอกเลิกสัญญา ละเมิด ขับไล่ เป็นต้นนะครับ และในคำฟ้องนะครับทนายความจะระบุถึงทุนทรัพย์ที่พิพาทว่ามีจำนวนเท่าไหร่ มูลหนี้ตามฟ้องถูกต้องไหม โดยในส่วนท้ายคำฟ้องนะครับจะระบุถึงเบอร์โทรศัพท์ของทนายความผู้เรียบเรียงผู้เขียนฟ้องไว้ เพื่อให้เราสามารถโทรศัพท์ติดต่อเจรจา หรือสอบถามเบื้องต้นได้นะครับ หลังจากอ่านคำฟ้องจบแล้วนะครับ บางท่านก็ไม่อยากไปศาลอ่านเสร็จปล่อยผ่านไปเลยและไม่ไปศาลครับ กรณีนี้แหละครับที่จะเป็นปัญหากันมาก ถ้าไม่ไปศาลในคดีแพ่งตามหมายศาลแล้วจะเป็นผลอย่างไรครับ ในส่วนนี้นะครับต้องขอตอบคำถามที่พบเจอบ่อยมากนะครับว่าไม่ไปศาลติดคุกไหมตอบเลยนะครับว่าไม่ติดนะครับ เพราะหากหมายศาลที่คุณได้รับเป็นคดีแพ่ง ในคดีแพ่งนะครับจะไม่มีโทษจำคุกนะครับ คุณไม่ติดคุกแน่นอนครับในกรณีนี้ครับ แต่ถ้าหากคุณไม่ไปศาลคุณจะเสียสิทธิ์ดังต่อไปนี้นะครับ 1ครับสิทธิ์ในการให้การต่อศาล2ครับสิทธิ์ในการประนีประนอมผ่อนชำระหนี้ นอกจากคุณจะเสียสิทธิ์ตามที่กล่าวมานะครับ คุณอาจต้องชดใช้ค่าทนายความค่าธรรมเนียมศาลแทนโจทก์ทั้งหมด ฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณถูกฟ้องในคดีแพ่ง และได้รับหมายศาลเราแนะนำให้ปรึกษาทนายความ จะเป็นทนายท่านไหนที่คุณรู้จักและไว้ใจที่จะว่าความให้คุณ ส่วนค่าทนายความก็เป็นไปตามที่ตัวความจะตกลงกับทนายความเป็นกรณีไปครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับความยากง่าย และความซับซ้อนของคดี ซึ่งอาจทำให้ท่าน ไม่เสียสิทธิ์ที่ควรจะเสียไปครับ แต่อย่างไรก็ดีหากท่านให้ทนายความเป็นผู้เจรจาไกล่เกลี่ยว่าความให้กับท่าน ก็ย่อมเป็นผลดีกว่านะครับ แต่หากไม่มีกำลังทรัพย์ในการปรึกษาทนายความทางสำนักงานกฎหมาย AP Law ของเราก็แนะนำให้ท่านนะครับ โทรไปปรึกษาสภาทนายความ สายด่วนโทร 1167 ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนจะตั้งทนายความเข้าไปในคดีแพ่งด้วยหรือไม่นั้น ก็แล้วแต่ความพึงพอใจ ตามที่ตกลงและเห็นสมควร ดังนั้นนะครับ หากได้รับหมายศาลเราแนะนำให้ไปศาลโดยปรึกษาทนายก่อน ว่าควรทำอย่างไรในวันที่ต้องไปศาลตามหมายนัดครับ เพื่อคุณจะไม่เสียสิทธิ์ตามที่ได้กล่าวไปข้างต้น ฉะนั้นครับ รับหมายศาลแล้วอ่านทำความเข้าใจก่อน และควรไปศาลเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ของตนกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ นึกถึงกฎหมายนึกถึง AP Law ก่อนจากกันไปครับ รบกวนกดไลค์แฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ของ AP Law เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ